กลุ่มบริษัท เอ็ม มารีน สองพันสิบแปด จำกัดเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอาใจคนรักสุขภาพ ทั้งกาแฟสมุนไพรไร้น้ำตาลและครีมเทียม รวมทั้งไฟเบอร์ ที่มีสารสกัดจากสมุนไพร ยี่สิบ ชนิด หวังช่วยสร้างงาน สร้างรายได้คนขยัน ยุคเศรษฐกิจตกต่ำ โดยนางภัควลัญช์ ชำนิผู้บริหารกลุ่มบริษัท เอ็ม มารีน สองพันสิบแปด จำกัด เผยว่าในวันนี้ บริษัทได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อ MILIN COFFEE กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ซึ่งใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าที่มีกลิ่นหอม ผสมกับสารสกัดสมุนไพร สิบเก้า ชนิด จนได้สรรพคุณในเรื่องของการบำรุงสายตา ผิวพรรณ กระดูก และลดน้ำตาลในเลือด ส่วนผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ภายใต้ชื่อ SUTIDA FIBER PLUS ที่มีลูกโตโอลิโกแซคคารายด์เป็นพรีไบโอติก ที่สามารถเป็นอาหารของแบคทีเรีย ช่วยระบบการขับถ่ายที่ดี เกิดจากแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพของตนเอง ที่ต้องการอยู่กับคนที่รักและครอบครัวไปนานๆ ประกอบกับตนเองเป็นผู้ชื่นชอบการดื่มกาแฟ แต่มีปัญหาในเรื่องคอเลสเตอรอลและน้ำตาล รวมทั้งมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย จึงคิดที่จะผลิตกาแฟที่เหมาะสมกับตัวเอง โดยใช้เวลานานหลายเดือนในการคิดสูตรการทำผลิตภัณฑ์กาแฟเพื่อสุขภาพ และทดลองลิ้มรสชาติกาแฟสูตรต่างๆ ที่ผ่านการนำเสนอของนักโภชนาการ จนสุดท้ายได้สูตรกาแฟและไฟเบอร์ที่ต้องการ จึงติดต่อโรงงานที่ได้มาตรฐานให้เป็นผู้ผลิต ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ในวันนี้ยังได้รับการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนรูปแบบการทำตลาดจะเน้นการขายผ่านตัวแทนจำหน่าย ที่ขณะนี้บริษัทวรัญมารีนจำกัดเป็นผู้จำหน่ายโดยตรง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้า ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา ได้ประกาศเปิดรับผู้สนใจจะร่วมเป็นตัวแทนขายให้แล้ว และเชื่อว่าจะสามารถตอบโจทย์ผู้ที่กำลังมองหางาน และต้องการสร้างรายได้เสริม และรายได้หลักได้ดีในยุคเศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้
กาแฟมิลินตัวเนี้ย เพราะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับ อ่าเบาหวาน เราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา ความหวานมาจากหญ้าหวาน ความเข้มข้นความมันมาจากถั่วขาว เพราะฉะนั้นกาแฟตัวเนี้ยเป็นกาแฟสุขภาพโดยตรง ที่คนเป็นเบาหวานหรือ สำหรับผู้สูงอายุกินได้ สุขภาพเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับตา เกี่ยวกับเลือด ไขมันในเลือด สรรพคุณจะมีอยู่ในนี้หมดเลยส่วนประกอบ อ่า แล้วก็ตัวที่จะ อยู่ในกาแฟจะมีในนี้หมดเลย ชัดเจนหมดผ่าน อย. ทุกอย่างผลิตจากโรงงานที่ผ่านมาตรฐานมาหมดเลย ตัวนี้ขับถ่ายยาก จะช่วยเรื่องขับถ่ายระบบลำไส้ อ่า สิ่งสกปรกที่ตกค้างในลำไส้จะช่วย จะช่วยออกมาดี ตัวเนี้ยจะช่วยเรื่องลำไส้ดีมาก ตัวไฟเบอร์เรามีสองสี อ่า อย่างตัวเนี้ยจะเป็นพวกราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ปนกัน จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง เป็นพวกแอปเปิลเขียว พวกผลไม้ตัวสีเขียวเนี่ยจะอยู่ในกล่องนี้ กินดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าจะต่างกันที่กลิ่นกับรสชาติ สำหรับใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนให้มาติดต่อที่วรัญโฮเทลได้เลยค่ะ